สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเช้านะคะ วันนี้เราจะมาป้อนนะคะ บัวหิมะช่ำๆบัวสวัสดีก่อนเสียงก่อนเร็วนะคะ นี่บัวหิมะช่ำๆจากคุณแม่ใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะเรามาจัดป้อนนะคะ ให้กับเด็กๆตอนเช้าๆเลยนะคะ ตอนท้องว่างๆนะคะเนาะ ฟินๆหวานๆบัวเอาปากดิ ปากเร็ว
ปากหน้าเต็มปากอยู่ ปืนได้นุเตอร์
ขอบคุณนะคะ คุณแม่ใหม่มากๆนะคะ ที่ท่านนะคะ ได้เมตตานะคะ บัวหิมะนะคะ ให้กับน้องช้างนะคะ ทั้งสองเชือกนะคะ ได้รับประทานนะคะ นี่อือฮะอือฮะ อ่าไปดูพี่สีทองบ้าง จะฉ่ำเหมือนพี่บัวไหม เสียงเร็ว เสียงเร็ว
เดี๋ยวดูมาดู
ไม่เอา ไม่เสียง
สับปะรดนะครับ
เคี้ยวสับปะรดอยู่นะคะ ตอนนี้อ่า ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะนะคะ ที่ส่งความอร่อยมาให้นะคะ ขอให้อ่าพี่ใหม่สุขภาพแข็งแรงจ้าร่ำร่ำรวยๆนะคะ อืมบางคนก็ขอนะคะ ขอใหญ่เลยบัว
ไม่ทันครับพี่สีทองไม่ทัน
ไม่ แบ่งให้พี่สีทองด้วย
ให้คำหนึ่งเอง
คนนี้เขาก็ทานแบบมารยาทงามนะคะ ดูคนนี้ก็รีบรีบนะคะ หันไปขอพ่อนะคะ ตอนนี้ลมหนาวนะคะ เริ่มมาแล้วนะคะ เข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ นี่ดูคนข้างหลังด้วย ดูคนข้างหลังด้วย ดูคนข้างหลังด้วย
เสียง
เสียงก่อน เหรอ ฉ่ำคอขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับคุณเมฆนะครับที่เมตตานะครับ ให้น้องๆได้ทานอยู่
บัว แค่นี้ก่อนนะ ก็ต้องอ่าขอบคุณคุณพี่ใหม่มากๆเลยนะคะ ที่ท่านนะคะเมตตาเป็นอ่ะ บัวหิมะนะคะ มาให้น้องๆสองรังนะคะ แล้วก็ เสื้อกันหนาวนะคะ ให้กับพ่อควานแม่ควานด้วยนะคะ ขอให้พี่ใหม่สุขภาพแข็งแรงจ้าร่ำร่ำรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ